ใช้รถตามกฎจราจรเหนื่อยนักพักผ่อนจอดหลับนอนสบายขับรถคาดเข็มขัดนิรภัยขี่มอเตอร์ไซค์ต้องใส่หมวกกันน็อก
สวัสดีครับพี่น้องบ้านห้วยบุญหมู่ที่สามตำบลนาในอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครที่เคารพรักทุกท่าน ในวันนี้ขอนำเรื่องปัญหาอุบัติเหตุทางถนนที่เกิดขึ้นในพื้นที่ของอำเภอพนานิคมของเรา มาเป็นประเด็นหลักในการพูดคุยจากสถานการณ์โรคโควิด สิบเก้า ที่น่าเป็นห่วงในปัจจุบันที่ทำให้มีผู้ติดเชื้อและผู้ที่เสียชีวิตทั่วโลกโดยมีการระบาดรอบที่สองแล้วนั้นโรคดังกล่าวได้สร้างความตื่นตระหนกให้กับพี่น้องประชาชนโดยทั่วไปแต่ในความเป็นจริงสิ่งที่น่ากลัวไม่แพ้กันที่พี่น้องอาจจะหลงลืมไปก็คืออุบัติเหตุทางถนนเพราะปีหนึ่งๆจะมีผู้เสียชีวิตบาดเจ็บเป็นจำนวนมากเกิดเหตุขึ้นทุกๆวัน จากสถิติข้อมูล การเกิดอุบัติเหตุทางถนน มีผู้เสียชีวิตจากการขับขี่รถจักรยานยนต์มากถึงร้อยละสี่สิบเก้า ในกลุ่มนี้เสียชีวิตด้วยการบาดเจ็บรุนแรงที่ศีรษะมีสูงมากถึงร้อยละเจ็ดสิบหก ผู้ที่เสียชีวิตไม่ได้สวมหมวกกันน็อกหรือหมวกนิรภัย ร้อยละเก้าสิบ ในการเกิดอุบัติเหตุทางถนนพบว่าร้อยละเจ็ดสิบห้าเกิดอยู่ห่างจากบ้านตนเองไม่เกินห้ากิโลเมตรผู้ที่ไม่สวมหมวกนิรภัยจะได้รับบาดเจ็บมากกว่าผู้ที่สวมหมวกถึงแปดเท่า หากสวมหมวกนิรภัยขับขี่รถจักรยานยนต์ด้วยความเร็วห้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง จะสามารถลดการบาดเจ็บที่ศีรษะในกรณีเกิดอุบัติเหตุได้ถึงร้อยละสี่สิบสาม ถึงแม้ว่าการใส่หมวกนิรภัยไม่สามารถป้องกันอุบัติเหตุได้โดยตรงแต่ก็ช่วยลดความสูญเสียได้ ด้วยเหตุนี้เพื่อให้มีหมู่บ้านต้นแบบป้องกันอุบัติเหตุโดยการขับขี่รถจักรยานยนต์สวมหมวกนิรภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ อำเภอพนานิคมของเราจึงได้เลือกหมู่บ้านของเรานี้เป็นหมู่บ้านต้นแบบดังกล่าว โดยการพร้อมใจกันผู้นำชุมชน กรรมการหมู่บ้านพี่น้องอสมและผู้แทนครัวเรือนในหมู่บ้านของเราจึงได้ทำประชาคมเพื่อออกมติเป็นประชาคมหมู่บ้าน เมื่อเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมาให้พวกเราทุกคนได้ถือปฏิบัติตนเองและแนะนำให้คนที่อยู่ในครอบครัวเพื่อนบ้านในการป้องกันการเสียชีวิตและพิการจากการที่ไม่สวมหมวกนิรภัยขับขี่รถจักรยานยนต์แล้วเกิดอุบัติเหตุเกิดขึ้นโดยมีข้อสำคัญในการเป็นมติประชาคมมีอยู่สี่ข้อดังต่อไปนี้ ข้อที่หนึ่งเราจะจัดหาหมวกนิรภัยให้ตนเอง คนในครอบครัวและบุตรหลานให้เพียงพอต่อการใช้งาน ข้อที่สองเราจะเลือกใช้หมวกนิรภัยที่อยู่ในสภาพดี สีสว่างมีสายรัดคางและจะเปลี่ยนทุกสามปี ข้อที่สามเราจะสวมหมวกนิรภัยพร้อมใส่สายรัดคางไม่ว่าจะขับขี่รถจักรยานยนต์ไปใกล้หรือไกลทุกครั้ง ข้อที่สี่ผู้นำชุมชนกรรมการหมู่บ้านอสมกระบวนการชุมชนและคนในหมู่บ้านของเรามีสิทธิ์ให้คำแนะนำตักเตือนแก่พี่น้องของเราผู้ที่ไม่ปฏิบัติตามมติประชาคมนี้พี่น้องทุกท่านครับเราไม่สามารถล่วงรู้ได้เลยว่าอุบัติเหตุจะเกิดขึ้นกับเราเมื่อใด ถึงแม้ว่าเราจะไม่เมาเราขับขี่รถเก่งแต่ในความเป็นจริงเราไม่ได้ใช้รถใช้ถนนเพียงคนเดียวหากเราเกิดโชคร้ายก็อาจจะมีคนเมาคนขับรถเร็วขับรถมาชนเราและทำให้เกิดอุบัติเหตุทำให้เสียชีวิตหรือพิการได้ในการนี้ศูนย์ปฏิบัติการความปลอดภัยทางถนนอำเภอพรรณานิคมจึงขอให้ท่านได้สวมหมวกนิรภัยพร้อมใส่สายรัดคางไม่ว่าจะขับขี่รถจักรยานยนต์ไปใกล้หรือไกลทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและคนที่ท่านรัก ด้วยความปรารถนาดีจากนายสุวิชาญชัยโกมลนายอำเภอพรรณานิคมพันตำรวจเอกถาวรโคตรชุมผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรพรรณานิคมพันตำรวจโทธนากรหันจางสิทธิ์สารวัตรใหญ่สถานีตำรวจภูธรสว่างพันตำรวจโทภาสกรหนุตแสงสารวัตรสถานีตำรวจภูธรนาในแพทย์หญิงกัญญาภักดิ์ศิลารักษ์ผู้อำนวยการโรงพยาบาลพระอาจารย์ฟั่นอาจารโรนายเทิดศักดิ์จุนนีสาธารณสุขอำเภอพรรณานิคมผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลทุกแห่งกำนันทุกตำบลผู้ใหญ่บ้านทุกหมู่บ้านและพี่น้องอาสาสมัครสาธารณสุขประจำหมู่บ้านทุกคน ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมนะครับว่าหมู่บ้านของเราเป็นหมู่บ้านต้นแบบขับขี่มอเตอร์ไซค์สวมหมวกนิรภัยร้อยเปอร์เซ็นต์จะไปใกล้หรือไกลทุกคนต้องสวมใส่หมวกนิรภัยที่คุณภาพดีมีสายรัดคางทุกผู้ทุกคนขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังสวัสดีครับ